พี่ภูมิคุยกับน้องหน่อย เรียกน้องพีเร็ว ภูมิครับ ภูมิครับ เรียกน้องพีหน่อยเร็ว
น้องพีครับ น้องพีครับ น้องพี น้องพี น้องพี
เออ น้องพีเอ้ย พีครับ เร็ว เรียกพีครับเร็ว เรียกน้องเร็ว อ่ะ เรียกน้องก่อน น้องอยากคุยด้วยนะ เรียกน้องก่อนเร็ว พีครับ เร็ว เล่นของเล่นให้น้องดูนะ น้องชอบไหม ถามน้องสิ น้องพีชอบไหมครับ เอ้า
พีชอบไหมครับ แต่รถคันนี้มันต้องใส่พ่วงและใส่ถ่านด้วยนะ เวลามันวิ่งมันก็ต้องใส่ถ่านด้วย ใส่ถ่านรถสองคันนั่นอีก แต่มันใส่ถ่านแบบ